วันที่ 24 มีนาคม 2558 เวลาประมาณ 15 นาฬิกาเศษๆ อากาศกำลังดีร้อนๆนะครับ มีชาวอาหรับจากริยาดได้เดินทางลงมาที่ หมู่บ้านอัฟฟานวิลเลจ โดยมีอุสตาดโรซาลี อุสตาดอามีน และคณะจากมูลนิธิส่งเสริมจริยธรรมอิสลาม ได้การต้อนรับ และก็เดินทางมาที่ สถานที่ สำหรับก่อสร้างมัสยิดประจำหมู่บ้าน โดยมีคุณบดินทร์ราฮิม ในฐานะประธานชุมชน ได้นำเสนอแบบ ในการก่อสร้างอาคารมัสยิดประจำหมู่บ้านขึ้น ได้มีการเจรจากันในสถานที่จริง สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่สำหรับที่จะใช้ก่อสร้างอาคารมัสยิดแบบ2ชั้น ตอนนี้กำลังเจรจาอยู่ พูดกับภาษา กับชาวริยาดไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่าเขาพูดภาษาอาหรับ แต่เราพูดภาษาไทยพูดภาษามาลายู แต่ยังไงก็ตามมีอุสตาดอามีนคอย เป็นล่ามคอยแปล ดูท่าทางแล้ว ชาวริยาดคนนี้นะครับมุ่งมั่นมาก เขาบอกว่าอยากจะได้มัสยิด2ชั้นเหมือนกัน นะครับ แต่ว่า เขาขอให้ชั้นล่างนั้นเป็นสถานที่ละหมาด ชั้นบนให้เป็นสำนักงานก็แล้วกัน โดยเจตนารมณ์ของหมู่บ้านนั้น คือต้องการให้ชั้นบนเป็นที่ละหมาด ชั้นล่างจะทำเป็นสำนักงาน ทำเป็นห้องประชุม แต่เจ้าของเงินคืออาหรับริยาดเนี่ยเขาบอกว่าขอให้ชั้นล่างเป็นสถานที่ละหมาดก็แล้วกัน ผมเองก็ตกลงนะครับว่าโอเคเอาตามนั้น นะเขาบอกว่าเนี่ยเขาทำท่าทางว่าถ้า ข้างล่างละหมาดแล้วก็ มันจะใช้ประโยชน์ได้เยอะ ได้บุญเยอะนะครับคนมาละหมาด ก็ตกลงกันนะครับจับมือกัน มัสยิดนี้ใช้ชื่อว่ามัสยิดอบูบากัรอันซิดิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางเข้า มูลนิธินะครับ คุณบดินทร์ก็ร่ายไปเรื่อยๆอธิบายความไปเรื่อยๆนะครับ ก็คงจะอินชาอัลลอฮ์เราจะได้มัสยิดกันนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาสถานที่สำหรับสร้างอาคารมัสยิดประจำหมู่บ้าน นะครับสองหนุ่มคนนี้คุณซูเบ้กับมุรนีกระจกนะครับ ซูเบ้นี่ถางหญ้าอยู่นะครับตอนนี้ อากาศร้อนแต่ก็สู้ อันนี้ท่านรองประธานคนที่หนึ่งคุณนิแมนะครับเผาขยะ เผาแล้วระวังเดี๋ยวลามไปอยู่ ไปไหม้บ้านเขานะครับระวังให้ดี มุนีกระจก นะฮะเจรจาอะไรอยู่บอกว่ามันร้อนนะ นี่มันร้อนมาก ฝั่งนี้ก็นั่งพักผ่อน อันนี้เจ้าพ่อประจำหมู่บ้านนะครับผอ.โกะนะฮะตอนนี้กำลังจัดการพระตัวเองพระหลุดด้ามพระหลุดเอาเคาะให้นี่ เคาะสักหน่อย เอาฟันเข้าไปฟันเข้าไหมอ่ะ ฟันไม่เข้าเลย อันนี้ก็นั่งกินอย่างเดียวนะครับ อากาศดีตอนนี้ เวลาอยู่โอชาเย็นชาเย็นนี่อร่อยฝีมือของผอ.วีเอาจะตัดอีกแล้วผอ.โก ไหวไหมอ่ะฮึบเอาไม่ไหวแต่ยามาช่วยหน่อย ช่วยกันคนละไม้คนละมือหมู่บ้านเราจะได้สะอาดจะได้ดูดีควันขโมงเลย เสื้อสีส้มนั้นผอ.วีนะฮะเจ้าของชาเย็นอร่อยที่สุดในหมู่บ้าน อันนี้ก็ปีนต้นไม้นะครับ บอกให้ใส่กางเกงไม่ยอมใส่ นะฮะใส่ผ้าถุงทีนี้ไอเราไปถ่ายอยู่ข้างล่างเห็นอะไรก็ไม่รู้วัตถุต้องสงสัยอยู่ใต้ผ้าถุงอยู่นะฮะ พออโกะถอดเสื้อมาแล้ว นะฮะซูเบก็กวาดอย่างเดียวเมื่อกี้ก็ถางหญ้านี่กวาดอีกแล้ว นะผอวี เห็นว่าแขนหลุดแต่วันนี้ไหวแล้วนะ กวาดกวาดระวังแขนก็แล้วกัน ซูเบ้นี่กวาดขยะทำท่าจะหมดแล้วซูเบ้นี่แกกวาดเฉพาะหน้าบ้านแกนะ พออโกะพักเหนื่อย ซูเบ้กวาดอีกแล้ว รู้สึกว่าซูเบ้ที่ออกบ่อยนะ กวาดลูกเดียว เฉพาะหน้าบ้านแกนะฮะ อันนี้รปภ.ประจำหมู่บ้าน ใส่กางเกงไม่เป็นต้องใส่ผ้าถุงตลอด พอตอนนี้เรามาตัดต้นขี้เหล็กกัน นะมี ดารารับเชิญสองท่านนะนี่ มีคุณเดงนะคุณเดง มีคุณแม่แบบแม่นะฮะ ต้นขี้เหล็กนี้บนต้นนั้นเต็มไปด้วย มดแดงมดแดงเยอะมากแต่ละคนนี่ก็ไม่ไหวนะฮะคัน แบบแม่นี่ตัดต้นขี้เหล็กแล้วได้ประโยชน์กับ ยอดขี้เหล็ก อันนี้ดารารับเชิญคุณเดงนะครับ พอโกะนี่ถูกมดแดงเกาพลาง สงสัยต้องใช้เชียวท็อกนะ คุณเดงนี่ฝีมือไม่กลัว มดแดงกัดนะครับตอนนี้ใช้เชือกไม่รู้จะทำอะไรผอ.วีเกาอีกแล้ว ส่วนผอ.โกะก็เกาบอกว่า นี่เจรจาอะไรกำลังจะเต้นร้องเงงนัวอะไรนี่ โอ้มานี่มาดูเขาทำอะไรกัน ดูเขาขึ้นต้นไม้เขาตัดต้นไม้ผอ.โกะขึ้นมั่งนี่ อ่ะไม่ไหวอ่ะร้อนก็ร้อน มดแดงก็เยอะ นั่งดูเขาตัดก่อนดีกว่า ขยันจริงๆนะคนเด่งฝีมือ เป็นไงบ้าง อันนี้ก็ฉับเอาฉับเอา ดารารับเชิญคนนี้เก่ง เป็นทุกอย่างช่างไม้ช่างปูนช่างเหล็กช่างซ่อมรถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์ หล่นลงมาระวังสายไฟด้วยนะเบเดง ตัดอีก ตอนนี้กำลังตัดกิ่งไม้ก่อนนะ สองคนนี้นั่งเฝ้าอย่างเดียวจ้องอย่างเดียว นะ แบบโอรปภ.จะขึ้นมั่งก็ไม่กล้าผมไม่ให้ขึ้น เพราะว่าใส่ผ้าถุงอ้าวเกี่ยวไปแล้ว ตอนนี้เกี่ยวกับ เอ้ยระวังหัวออโดเกือบ แม่ เอาใหม่อีกครั้งดิอึ๊บ นี่พุงป่องออกมา โยออกมาเลยพออโกะนี่ ระวังระวังหัวระวังเอาโลนไปแล้ว ตอนนี้กำลังจะตัด ทั้งต้นนะตอนนี้ ดีนะที่มีเครื่อง ตัดกับพระกับขวานแล้วก็รับรอง3 วันเอาล้มแล้วนะครับตอนนี้ล้มแล้ว โอเค ภาพ slow motion หน่อยตรงนี้ แบบแม่ จัดการ หั่นเป็นท่อนๆเอากลับไปขาย ได้กี่ตังก็เอาไปเถอะ อันนี้ไปดูกิ่งดีๆโอ้ kita nak makan nasi dulu dah. Tak gerak panah.
Tuntun langkahku di jalanmu, hanya Engkaulah pelitaku.
แน่น้ำหมดแล้วเนี่ยแม่แบบแม่ก็ยิ้มลูกเดียว แล้วนี่สามหนุ่มประกวดชายงาม เอาละพระเอกสุดหล่อ ประจำไอแบงค์เมื่อกี้กวาดหน้าบ้านตอนนี้มาช่วยลากกิ่งไม้ที่โค่นลงมานะเอาไปทิ้ง อันนี้คุณครูจากปะการังคุณครูซาอุดี นะฮะช่วยกันคนละไม้คนละมือหมู่บ้านอัฟฟานวิลเลจนี่ดีช่วยกัน โอ้ยคันไม่ไหวไว้ต้องใช้น้ำมันทา หมดแดงเยอะเหลือเกินอนุคันเกาได้ยอดขี้เหล็กเดี๋ยวกลับไปทำ สายโยอันนี้ก็เกาลูกเดียวเดินมั่งเกามั่ง โอ้ไม่ไหวเลยหมดแดงมันเยอะไปทางนู้นไป ตัดตรงนั้นตัดตรงนี้นะ แล้วก็ตัดตรงนี้ด้วยนะโอ้ยผมขอพักผ่อนก่อนนะมันร้อนหมดแดงก็เยอะอ้อยยาไม่ไหว นี่มาช่วยกันทางนี้หน่อยเร็ว โอ้เดี๋ยวผมจะเลื่อน โชเล่นี้หน่อยขับเป็นหรือเปล่าเนี่ย สงสัยขับไม่เป็นแน่เลย นี่ถ้าขับไม่เป็นไม่ต้องขับหรอก ปล่อยให้เขาลากไปเองก็แล้วกัน พอโกได้ไข่มดแดงไป รับรองอิ่มหนำสำราญเลี้ยงนกไว้นะแต่ว่าคันมากต้องเกาเท้าเกาหลังอันนี้สุดยอดแห่งความขยันกวาดอย่างเดียวกวาดกวาดให้เกลี้ยงโอ้โชว์เชฟบะจังนะระวังมีวัตถุต้องสงสัยห้อยออกมาอ่ะโอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์